สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับผมนายชัยพลมีเสน
กับผมนายเศรษฐพงศ์มินิสุวรรณที่มาและความสำคัญของบอร์ดเกม รายวิชาคณิตศาสตร์เป็นรายวิชาที่ยาก และเด็กๆหลายคนอาจจะไม่ชอบ พวกเราจึงได้คิดค้นเกม Triple Card ที่ช่วยด้าน การวิเคราะห์ การคิดและไหวพริบ และยังคงความสนุกสนานและยังได้ความรู้อีกด้วย
สอง วัตถุประสงค์ของงาน สองจุดหนึ่ง เพื่อให้ความรู้และไหวพริบในการคิดเลข สองจุดสอง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดบอร์ดเกม สองจุดสาม เพื่อให้มีความเข้าใจในเรื่องคณิตศาสตร์มากขึ้น สาม สมมติฐาน การเล่นบอร์ดเกม Triple card ช่วยส่งเสริมในด้านการคำนวณ เพื่อให้คิดในวิชาคณิตศาสตร์ได้เร็วและถูกต้อง สี่ ขอบเขตการจัดทำโครงงาน การทำโครงงานในครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้ศึกษาขอบเขต สี่จุดหนึ่ง ขอบเขตเนื้อหา สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เลขศูนย์ถึงเก้า สี่จุดสอง ขอบเขตกลุ่มประชากรตัวอย่าง สี่จุดสองจุดหนึ่ง กลุ่มประชากรได้แก่ นักเรียนโรงเรียนสุขินวิทยาจำนวน ห้าร้อยหนึ่ง คน สี่จุดสองจุดสอง กลุ่มตัวอย่างได้แก่ นักเรียนที่สนใจเข้าร่วมจำนวน สามสิบ คน สี่จุดสาม ขอบเขตตัวแปร สี่จุดสามจุดหนึ่ง ตัวแปรต้นได้แก่ การเล่นบอร์ดเกม เกมการ์ด การคำนวณและความคิด สี่จุดสามจุดสอง ตัวแปรตาม ความรู้เกี่ยวกับการคำนวณ สี่จุดห้า ขอบเขตระยะเวลา เริ่มดำเนินการในช่วงภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงงานการเล่นบอร์ดเกม บอร์ดเกม Triple card เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บอร์ดเกมหมายถึง เกมที่เล่นบนพื้นผิวเรียบและมีอุปกรณ์และกติกาที่ง่ายหรือซับซ้อนและมีการวางแผนและกลยุทธ์และแต่ละเกมมีความแตกต่างกันไป การตัดสินใจหมายถึงความสามารถในการวิเคราะห์แยกแยะและการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล โดยใช้ข้อมูลและประสบการณ์เพื่อแก้ปัญหาและหาคำตอบ หก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงาน หนึ่ง พัฒนาบอร์ดเกมให้ดีขึ้น สอง ได้ส่งเสริมความรู้ในรายวิชา เทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณ สาม ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากขึ้น ผลค่าเฉลี่ยเยอะที่สุดอันดับหนึ่งอยู่ช่องที่สาม คือบอร์ดเกมนี้ช่วยส่งเสริมทักษะการคิดมากเพียงใด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งหก ระดับความพึงพอใจมาก ผลค่าเฉลี่ยเยอะที่สุดอันดับสองอยู่ช่องที่สิบคือ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง ระดับความพึงพอใจมาก ผลค่าเฉลี่ยอันดับสามอยู่ช่องที่เจ็ดคือ กติกาของเกมนี้เข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อน ค่าเฉลี่ย สามจุดแปดหนึ่ง ระดับความพึงพอใจมาก พวกเราได้สร้างแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน โดยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนก่อนเรียนคือ หกจุดห้าสี่ คะแนน และคะแนนหลังเรียนคือ แปดจุดแปดเจ็ด คะแนน
น้องครับได้ความรู้หลังเล่นเกม Triple card อย่างไรบ้าง
ได้ความรู้เกี่ยวกับการบวกลบคูณหารและการจำครับ
น้องได้ความรู้หลังเล่นเกม Triple card อย่างไรบ้างครับ
ได้ความจำได้ไหวพริบแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการบวกลบคูณหารมากขึ้นครับ
น้องได้ความรู้เกี่ยวกับการเล่นเกม Triple card อย่างไรบ้าง
ได้ไหวพริบและการคิดเลขเร็วที่มากขึ้น
น้องได้ความรู้หลังเล่นเกม Triple card อย่างไรบ้างครับ
ได้ความไหวพริบในการคิดเลขมากขึ้น